สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้ค่ะเรามาดูอยู่ในช่วงของการทำดวงครึ่งปีหลัง 67 เนาะให้กับคนทั้ง 12 ราศีค่ะ คลิปนี้เป็นของคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นราศีแบบสากลเนาะกับลัคนาแบบสากลใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะยังไม่เคยหาลัคนาก็ตามลิงก์ไปหาได้เปิ้ลสอนวิธีหาไว้ให้ หรือถ้าคุณจะดูตามดาวอาทิตย์หรือวันเกิดเนี่ยคุณเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้ค่ะว่าคุณอยู่ในราศีสิงห์ตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่คุณอยากจะลองดูแบบไทย คุณอยากจะลองดูแบบดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading ค่ะทำให้คนหมู่มากเนาะพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ คลิปแบบนี้เปิ้ลทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง guideline ให้กับทุกคนเนาะว่าเฮ้ยเรามาดูกันซิผ่านมาครึ่งปีละ ครึ่งปีหลังเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้าง ดูแบบเขาเรียกนะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางเนาะเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรเงี้ยเปิ้ลเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบความตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเราก็จะชอบรู้ก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะวางแผนป้องกันเตรียมตัวรับมือต่างๆนานา คือถ้ามันดีอ่ะ เราก็สบายใจใช่ปะเราก็จะเดินหน้า แต่ถ้าเกิดมันมีคำเตือนคำให้เราระมัดระวังอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น แล้วก็ป้องกันให้มันแบบ เขาเลยนะ ไม่มีความรุนแรงหรือว่าให้มันไม่เกิดขึ้นเลย เท่าที่จะเป็นไปได้ แบบนี้นะคะอ่ะไพ่ข้างหน้าที่ขึ้นมาของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ก็ต้องบอกว่าขอดูก่อนนะ มีไพ่ Major Arcana 3 ใบเลยนะ เป็นไพ่ที่มีเป็นไพ่ของการปรับสมดุลเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำใจสบายๆค่ะ คนราศีสิงห์เป็นคนที่มีความ เขาเรียกนะ มีความแบบรักศักดิ์ศรี เป็นคนที่แบบว่ามีความเอาตัวรอดได้อยู่แล้วอ่ะเปิ้ลใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเท่าที่เปิ้ลเห็นตัวตนของคุณคือเด็กถือไม้ แปลว่าโอเค คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเนาะ มีการเปลี่ยนแปลง บางคนย้ายงาน บางคนแบบเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยค่ะ บางคนแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ด้วยสถานการณ์ใดๆก็ตามทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพไปเลยแบบนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะมีการแค่ได้โปรเจกต์ใหม่งานใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนทำเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้เราแบบได้คิดได้ลองได้ทำ แล้วก็อาจจะมีลูกน้องบริวารเพิ่มขึ้น ก็ได้เหมือนกัน แต่ใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นทีมหรืออะไรก็ตามนะ เปิ้ลคิดว่าช่วงจังหวะเวลาเนี้ย ถ้าเกิดทำเป็นทีมคุณก็เป็นคนที่โหลดอยู่ดีหมายความว่าอำนาจในการตัดสินใจลงมือทำนู่นนี่อาจจะเป็นเราอาจจะเป็นเพราะว่า คนอื่นอาจจะทำไม่ค่อยได้ดั่งใจเราอาจจะโอ้โหไว้เนอะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นทำไม่ดีเท่าเราหรือถึงแม้จะมีลูกน้องอะสุดท้ายเขาก็ต้องมารอเราอยู่ดีให้เราตัดสินใจให้เราต้องเป็นคนแก้ไข action ต่างๆอะแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ6เดือนนี้เปิ้ลบอกเลยคนราศีสิงห์แต่คนราศีสิงห์เป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เขาเรียกนะกัดเลือดตายอ่ะก็ไม่ก้มหัวให้ใครอะไรประมาณนี้แบบกัดลิ้นตายอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็ถ้าเกิดชีวิตลำบากแค่ไหนก็จะต่อสู้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงจนเกินไปจะไม่แบบยื่นมือเขาเรียกนะหรือว่าไปขอร้องขอความช่วยเหลือใครประมาณนี้อะแต่ก็ลองดูกันละกันเพราะเท่าที่เปิ้ลเห็นคือ ถ้าเกิดทำอะไรคนเดียวถ้าใครทำอาชีพฟรีแลนซ์หรือว่าทำอะไรที่เป็นเจ้าของกิจการคนเดียวนะคนเดียวก็น่าจะดีลูกน้องบริวารเขาอยู่ under เราอยู่แล้วอ่ะมันก็อาจจะต้องเชื่อฟังคำสั่งเราอยู่แล้วเนาะยกเว้นว่าเขาอาจจะแบบช่วยเราได้เล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่งานก็ยังเป็นของเราอยู่ดีประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครทำงานเป็นทีม work อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงมันจะมีความเหนื่อยความถูกเอาเปรียบความแบบงานโหลดที่เราอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปพึ่งหวังคนอื่นเยอะคิดว่าทำงานเนี่ยเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ดีที่สุดแล้วทุกอย่างมันจะโอเคเองมี1ดาบกับ1ถ้วยใดๆก็ตามมันจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามานะโดยที่คุณอาจจะไม่คาดฝันหรือตั้งตัวก็ได้เรื่องงานนะต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วเนอะเราต้องตัดสินใจงานก็จะโหลดหน่อยเหนื่อยหน่อยหรือว่าถูกเอาเปรียบหน่อยถ้าทำคนเดียวอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดทำงานเป็นทีมมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันมี The Tower ด้วยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์หรือว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะเพราะว่าไอการที่เป็น The Tower ขึ้นมามันแปลว่าคุณอาจจะ มีหลายอย่างเข้ามาก็ได้ค่ะงานประดังประเดมีโปรเจกต์ใหม่อยู่ๆมันมีเหตุการณ์สุดวิสัยเกิดขึ้นลูกน้องลาออกนู่นนี่อะไรใดๆก็ตามมันเกิดขึ้นได้ในช่วง6เดือนนี้มันจะมีความวุ่นวาย ในชีวิตคุณพอสมควรแต่เปิ้ลเชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยก็เป็นกำลังใจให้ว่างก็พักนะ <laughs> หาเวลาพักผ่อนด้วยเพราะไม่งั้นน่ะเท่าที่เปิ้ลเห็นนะคือบางทีมันเหนื่อยจนร่างกายอ่ะเจ็บป่วยโดยที่คุณไม่รู้ตัวตรวจสุขภาพบ้างก็ดีค่ะหรือว่าแบบระมัดระวังเรื่องพวกอารมณ์เนอะแล้วก็ เขาเรียกนะรอบคอบมีสติตรวจสุขภาพที่สำคัญสุดอะคือการตรวจสุขภาพเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าบางทีการทำงานหนักเราคิดว่าเรายังไหว แล้วมันเหมือนเป็นโรคแฝงเนาะกว่าจะมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือเขาเรียกอะไรอะมันไม่ไหวแล้วต้องแบบล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยไปเลยก็เป็นไปได้เนาะในเรื่องของการเงินค่ะเป็นช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะคือเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าใช้เงินเยอะอาจจะมาเนื่องจากตัวเราเองเนาะเป็นไม่ได้เห็นว่าฟุ่มเฟือยนะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นบ้างแบบของเสียของพังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นซึ่งมันเป็นก้อน คุณก็จะต้องจ่ายออกไปอะไรเงี้ยหรือลูกน้องบริวารมาแบบ มาขอยืมหรือใดๆก็ตามแต่มันมีเหตุให้คุณต้องใช้เงินโดยที่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นคนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคนแบบนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายด้วยแต่มีเหตุให้ต้องใช้เงินออกไปจำนวนมาก มันอาจจะหลายๆครั้งก็ได้นะและรวมกันเป็นจำนวนมากอาจจะแบบของเสียของพังซ่อมบ้านนู่นนี่ได้หมดเลยแต่ใดๆก็ตามไม่ติดค่ะต้องบอกงี้เพราะว่าคุณมี4เหรียญกับคิงเหรียญป้าถึงบอกว่าคุณวางแผนการเงินพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาดูตอนนี้และยังไม่ได้เริ่มวางแผนการเงินให้แนะนำวางแผนการเงินเพราะว่าที่ผ่านมาครึ่งปีแรกก็ใช้เงินเยอะแล้วครึ่งปีหลังก็ยังมีเหตุให้ใช้เงินเยอะอีกนะอย่างที่บอกมันอาจจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ตามที่สุดวิสัยเพราะฉะนั้นมีเงินสำรองเพื่อป้องกันไว้ก็จะดีที่สุดเนาะมันมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นได้ง่ายอะสำหรับคนราศีสิงห์ในช่วงจังหวะเวลาครึ่งปีหลังเนาะ ถ้าเรามีเงินสำรองเราก็จะไม่เครียดถูกไหมเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละคือเรื่องเงินติดไหมไม่ติดแต่ว่าคุณก็ต้องมีเหตุให้ต้องใช้เงินจำนวนมากพอสมควรก็แล้วกันเนาะไม่ได้เห็นว่ามีเขาเรียกนะไม่ได้เห็นว่าแบบมีโชคมีลาภนะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายกับเงินที่คุณทำมาหาได้จากความเหนื่อยความพยายามของคุณค่ะมีโอกาสเจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะจากการเดินทางหรือทำงานใหม่ๆเนาะบางคนมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ทำอะไรใหม่ๆก็ได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาเป็นไปได้ สูงเลยมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวหรือไปทำงานก็ได้นะต่างชาติต่างภาษาแบบนี้ ก็ทำได้เหมือนกันทุกอย่างอ่ะมันเทไปในทางการงานซะมากเปิ้ลรู้สึกว่าบางทีเรามีไฟในการทำงานสูงเนอะ ระวังว่าไฟมันจะมอดในช่วงปลายปีเนอะแบบโอ้ตอนแบบเนี้ยกลางปีเราแบบกำลังไฟลุกเลยทำไปทำมาเหนื่อยล้าไปมาตอนปลายปีก็อาจจะมอดได้เพราะฉะนั้น เขาเรียกนะสมดุลตัวเองให้ได้ตลอดทั้งปีเนาะปลายปีเราจะยังมีแรงคึกคักอยู่อะไรประมาณนี้นะคะสุขภาพเนี่ยแนะนำค่ะว่า โอเคถ้าเกิดว่าระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนที่บ้านด้วยเนาะเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ค่อนข้างมากทั้งตัวเองแล้วก็คนที่บ้านคนที่เรารักอะพ่อแม่พี่น้องแฟนอะไรแบบเนี้ยอะก็ลองดูด้วยกันละกันว่าสมดุลดีๆถ้าเกิดไม่ได้ไปตรวจสุขภาพนานแล้วก็ไปตรวจสุขภาพอันนี้คือทางบ้านเลยนะตัวเราด้วยแล้วก็คนในครอบครัวที่เรารักด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงหรือว่าแบบสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับเลือด เนาะเลือดความเป็นความตายโลงศพ โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะปอเต็กตึงมูลนิธิต่างๆอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เราจะได้สบายใจเนาะเหมือนเราแบบได้ช่วยเหลือคนอื่นให้เขาแบบ ช่วยเหลือคนอื่นที่เขาแบบบาดเจ็บไม่สบายหรือว่าคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยบางคนเหมือนศพไร้ญาติแล้วแบบไม่มีใครทำศพให้อะไรพวกเนี้ยคุณสามารถทำได้เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะในเรื่องของความรักถ้าคุณโสดอยู่เนี่ยลืมไปเลยค่ะ <laughs> คือมันเหมือนกับว่าเราไปโฟกัสเรื่องอื่นเนี่ยแบบเหนื่อยล้าเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่แต่ถามว่ามีโอกาสเข้ามาไหมมันมีหนึ่งถ้วยอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะมีแต่ตัวคุณเองยังรู้สึกว่าฉันยังโอเคกับการที่ฉันอยู่คนเดียวด้วยความว่าบางคนอะโสดมานานเปิ้ลใช้คำนี้นะเพราะหนึ่งดาบมันเป็นคนที่แบบพึ่งพาตัวเองมาตลอดพอมันเป็นคนโสดมานานหรือใช้ชีวิตแบบโสดมานานอะมันมีอิสรภาพมันมีการตัดสินใจได้โดยที่ไม่ได้มีใครมาเป็นภาระนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้สานสัมพันธ์ค่ะแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แบบอยากจะลงหลักปักฐานอะไรกับใครนะอันนี้คือสำหรับคนโสดสนิทและโสดมานานเนาะแต่ถ้าเกิดมันมีการรอคอยคนเก่าๆนู่นนี่ก็มีโอกาสได้กลับมาสานสัมพันธ์เหมือนกันเพราะมันมีไพ่เดทขึ้นมาและ Temperance คนเก่าๆมันอาจจะหมายถึงคนรักเก่าแฟนเก่าหรือมันเป็นแค่เพื่อนเก่าคนที่คุณเคยรู้จักก็ได้นะ สานสัมพันธ์วนกลับมาได้มาพูดคุยสานสัมพันธ์แต่ถามว่าปัญหาเดิมก็ยังอยู่เพราะฉะนั้น อันนี้เตือนไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีการกลับมาคุณดูดีๆค่ะว่าตอนนั้นที่คุณถ้าเป็นยิ่งเป็นคนรักเป็นแฟนนะตอนนั้นจบไปมันเป็นยังไงกลับมาคราวนี้ดูดีๆก่อนอย่าเพิ่งให้โอกาสอย่าเพิ่งให้อภัยอย่าเพิ่งใจอ่อนเพราะบางทีเรารออยู่แล้วเนาะพอกลับมาแล้วเรารีบให้อภัยปรากฏว่าอ้าวเหมือนเดิมอีหลอบเดิมเดี๋ยวก็เลิกกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดเขาแก้ไขตัวเองแล้วเนี้ยอันเนี้ยก็ต้องรอดูไปคือเปิ้ลบอกงี้ละกันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาพูดคุยแต่ปัญหาเดิมมันจะยังอยู่อันนี้คือจากพลังงานไพ่ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าบางคนบอกไม่เอาแล้วค่ะคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีโอกาสไปเจอคนที่เขามีตำหนิเนาะเป็นชาวต่างชาติเป็นเพศเดียวกันบ้างเป็นคนที่แบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอายุต่างกันเยอะๆก็ได้คนที่มีความแตกต่างกับคุณอะไรอย่างนี้เนาะเชื้อชาติภาษาศาสนาได้หมดนะก็มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้แบบเปิดใจเรียนรู้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆแต่โอเคแน่นอนพอคนที่มันมีความแตกต่างกันอะ มันก็ต้องเรียนรู้ปรับจูนกันเยอะ มันก็ต้องมีอุปสรรคพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นคนโสดมีโอกาสเจอช่วงปลายปลายปีนะ แบบพฤศจิอะไรอย่างเงี้ย พอเจอเสร็จแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปค่ะ รีบไม่ได้ ใครรอคนเก่ากลับมาเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูไปเหมือนกัน คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ เราอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้เราก็จะเริ่มปลงแล้วเนาะ ถึงบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยเท่าที่ energy ที่ขึ้นมาครึ่งปีหลังอะไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ หรืออาจจะยังไม่พร้อมหรืออาจจะหลอนหรืออาจจะยังกลัวอยู่หรือไม่ก็ความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังอะเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะตัดจบไม่เอาละเหนื่อยล้ามานานเพราะฉะนั้นพอถ้าใครที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเปิ้ลคิดว่ามีแนวโน้มเหมือนกันนะที่เราจะรู้สึกว่าโอเคฉันขอเป็นไท ประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไปละกันแต่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักถ้ามีปัญหาคุณก็อาจจะอยากเลิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าถ้าคุณโสดอยู่ก็รู้สึกว่าฉันก็ happy ดีไม่ได้มีความสุขในเชิงว่าไม่อยากมีนะอยากมีแต่ยังไม่อยากมีพันธะภาระที่ต้องรับผิดชอบหรือต้องแบบ ดูแลอีกคนนึงอะไรขนาดนั้นเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนี้นะคะโอเคต่อมาไพ่รูนค่ะไพ่รูนขึ้นมาเนี่ยเป็นพลังงานตลอด6เดือนที่จะถึงนี้มันขึ้นมาเป็นว่าเอียวาสนะคะซึ่งตรงกับไพ่เดทเลยนะขึ้นมาเหมือนกันเป็นหนึ่งเตือนเรื่องสุขภาพของเราแล้วก็คนที่บ้านแล้วก็ไปทำบุญเนาะอันนี้สำคัญมากเพื่อว่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยก็ดีค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจขึ้นนะบางทีถ้าตอนนี้มันติดขัดนู่นนี่ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินเนี่ย สำหรับคนที่เชื่อเนาะสำหรับคนที่จะมูนะเปิ้ลก็แนะนำว่าไปทำบุญให้สบายใจแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลทำบุญทุกครั้งก็อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่บรรพบุรุษเราก็ได้เนาะคนที่เสียชีวิตไปแล้วที่เป็นญาติเราอะไรเงี้ยอ่ะก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นมากขึ้นก็ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เชื่อในเชิงแบบสายมูอะไรแบบเนี้ยก็ มีสติเท่านั้นเองค่ะเปิ้ลคิดว่า บางทีมันจะมีเรื่องอารมณ์แบบหงุดหงิดหุนหันหรือมีเหตุการณ์กระทันหันเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ปัญหาซึ่งเปิ้ลบอกเลยว่าคุณแก้ได้แต่ว่าคุณจะรำคาญใจว่าอีกแล้วเหรอทำไมมีปัญหานู่นนี่จุกจิกวุ่นวายจังเลยอะไรเงี้ยเฉยๆนะคะอ่ะต่อมา Romance Angel 1ใบให้คนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะมาคนไฟอยู่แล้วนะก็จะมีความหงุดหงิดง่ายอยู่แล้ว มาค่ะ forgiving and learning อ่ะถ้าเกิดคุณอยากให้อภัย คนเก่ามีแนวโน้มกลับมาแต่อย่างที่บอกนะคุณต้องให้อภัยได้จริงๆเพราะปัญหามันยังอยู่ มันต้องค่อยๆแก้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วดูทรงแล้วไม่ไหวถ้ากลับมาแล้วอีหลอบเดิมไม่เอาก็คือ move on ไปเลยค่ะให้อภัยตัวเองเดินหน้าแล้วคุณจะไปเจอคนใหม่ ถ้า6เดือนนี้ยังไม่พร้อมปล่อยไปก่อน ให้เลยปีหน้าไปก่อนแล้วเราค่อยว่ากันใหม่ว่าเราอยากมีหรือเจอคนที่มันน่าสนใจคนที่เราน่าจะ คุ้มค่ากับการลงทุนแล้วเราค่อยลงทุนอะไรแบบนี้เนาะแต่ใดๆก็ตามถ้าคุณผ่านอะไรมาในชีวิตอะไพ่ก็อยากจะให้คุณให้อภัยตัวเองเนาะมันคือสิ่งที่ยากที่สุดแหละนะในการให้อภัยเพราะว่าให้อภัยคนอื่นก็อาจจะง่ายกว่าการให้อภัยตัวเอง แต่ใดๆก็ตามในเรื่องของการให้อภัยมันยากอยู่แล้วเนาะก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไม่ว่าคุณจะผิดหวังเสียใจในเรื่องอะไรมาเลยนะการงานการเงินเพื่อนฝูงความรักใดๆก็ตามคุณ move on ให้ได้ให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่ให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณด้วยเหมือนอย่างที่เปิ้ลบอก อโหสิกรรมกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรว่ากันไปแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอันนี้คือ Romance Angel จริงๆพอมันหนัก Romance Angel มันก็หนักไปในเชิงความรักอะเนาะ ต่อมาอันนี้ค่ะ Character Emotion Card มาดูสถานการณ์ชีวิตของคุณในช่วงครึ่งปีนี้เนาะว่ามันจะมีอะไรเล่ามากกว่าไพ่ทาโร่เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ Character Emotion Card เนี่ยยังสั่งได้อยู่นะแล้วก็มันอ่านได้มากกว่าแค่นิสัยหรือว่าอารมณ์แหละแต่เดี๋ยวเปิ้ลจะอ่านให้ดูว่าโอเคสถานการณ์ชีวิตของคุณใน6เดือนข้างหน้านะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นประมาณยังไงบ้าง5ใบมาค่ะ มันจะตรงกันไหมมา hyperactive เนี่ยเห็นปะงานเยอะงานยุ่งค่ะวุ่นวายกับชีวิตมากนอนดึกเนี่ยระมัดระวังเรื่องสุขภาพจริงพูดมาก เซ็กแซบไอ้ยะ อีโก้สูงแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตค่ะโอเค แปลว่ามันจะเหมือนเราโฟกัสในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะจริงๆเนาะคือเหมือนแบบมีโปรเจกต์มีงานมีไอเดียคือไอเดียจะกระฉูดใช้คำนี้แล้วกันถ้าเรามองในแง่ดีอ่ะคือคุณจะมีไอเดียเยอะมากเลยแต่2มือกับ24ชั่วโมงคุณเข้าใจป่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันก็ต้องเลือกอะเนาะอะไรจบได้รีบจบงานไหนแบบรีบเสร็จก่อนเพื่อที่มันจะได้ clear cut เป็นอย่างๆไปไม่งั้นคุณจะเยอะไปหมดเลยแล้วก็เนี่ยพองานโหลดมันก็อาจจะทำให้คุณต้องนอนดึกเนาะแล้วก็งานเยอะแล้วก็เป็นงานที่ต้องพูดก็ได้ค่ะเป็นงานที่ต้องเจอผู้คน เยอะมันก็เลยทำให้คุณพูดเยอะพูดมากอะไรอย่างงี้เนาะแต่อีโก้สูงนี่มันเป็นลักษณะของคนราศีสิงห์อยู่แล้วนะ ขอให้คุณซื่อสัตย์สุจริตทุกอย่างจะโอเคแล้วก็พอเซ็กแซบขึ้นมาแปลว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีเสน่ห์และดึงดูดให้มีคนเข้ามาจากอย่างที่บอกอะ จากการที่คุณออกไปเจอทำงานนู่นนี่พบเจอผู้คนอะไรเงี้ยมันจะสร้าง connection ใหม่สิ่งใหม่ๆหรือคนเก่าๆก็จะวนกลับมาด้วยเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์หรือคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเนี้ยเขาก็จะมีเสน่ห์แต่ดูดีๆนะอย่างที่เปิ้ลบอกพอเซ็กแซบขึ้นมาแล้วมีไพ่ดวงไพ่เดทอะไรแบบเนี้ย เขาบางคนถ้ามันเป็นคนใหม่เลยนะ แต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นคนที่เขามีตำหนิเนาะเขามาหวังทางกายคุณอย่างเดียวหรือเปล่าอย่าง LGBT อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะบางทีเขาเข้ามาจีบคุณเนี่ยคือเขามาเขาแบบหวังทางกายเลย ยังไม่ได้รักเลิกอะไรมากมายนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์หรือคนเก่ากลับมาเอ้ยเขาแบบจริงใจหรือเปล่าจะกลับมาแก้ปัญหาหรือเปล่าหรือเขาหวังแค่กายคุณนะดูดีๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำเตือนสำหรับคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ละกันค่ะโอเคจบไปแล้วประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย